สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบุญส่ง ไลฟ์สไตล์นะครับ คลิปนี้ก็ จะพาเพื่อนๆและ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับมาชม วิธีการใส่ ปืน ฉีดน้ำนะครับปืนฉีดน้ำ แบบนี้นะครับ แบบนี้ จะมาใส่กับสายยาง เป็น วิธีการง่ายๆนะครับในการใส่นะบางท่านอาจจะไม่ทราบก็ได้เนาะวันนี้ก็ จะมาใส่ ให้เพื่อนๆและ เอฟ ซี ได้ชมกันโอเคครับเราไปเริ่มกันเลยสำหรับ อุปกรณ์ที่ผมใช้นะครับก็ ไม่มีอะไรมากครับไม่มีอะไรมากนะครับมันมีไขควงนะครับ เข็มขัด เข็มขัดทองเหลืองเนาะ แล้วก็ หัวปืนฉีดน้ำนะครับ แล้วก็อันนี้เป็น น้ำยาล้างจานผสมน้ำนะครับ ใช้ในการหล่อลื่นเวลาที่เราใส่นะครับ อ่าอันนี้สายยาง อ่าวิธีการใส่นะครับเอาเริ่มกันเลยเนาะวิธีการใส่ก็นำ เข็มขัดทองเหลืองเนี่ยใส่เข้าไปก่อนนะครับ แล้วเราก็ ใช้ จะเอาสายยางจุ่มอย่างนี้ก็ได้นะครับหรือจะเอาตัวนี้จุ่มอย่างนี้ก็ได้นะแล้วแต่ความสะดวกนะครับ อ่า อันนี้เขาเรียก ภาษาบ้านเราก็เรียกหางปลาไหลเนาะนะลักษณะนี้หางปลาไหลมันก็จะมีสามระดับเนาะสายยางเล็กสายยางกลางสายยางใหญ่ก็ว่ากันไปนะครับ ของผมก็น่าจะสายยาง เล็กเนาะน่าจะใส่ได้ประมาณนี้แหละเนาะไม่น่าจะถึงนี่ โอเคเราไปเริ่มมาเลยครับ สาเหตุที่เราต้องชโลมด้วยน้ำยาล้างจานเนาะเพื่อให้เราได้ใส่ง่ายนะครับ ใส่ง่ายนะ นะ ปึ๊บ มาถึงประมาณนี้นะครับ แค่นี้ก็เพียงพอแล้วนะครับสำหรับ สายยางรุ่นนี้นะครับแล้วก็ ลูด ถ่ายออกสักหน่อยนะครับ แล้วก็ คลายเข็มขัดออกสักหน่อย เพื่อให้มันเอา ไปถึง บริเวณ อ่า นะครับก็เนี่ยให้เสมอกับ ตรงสายยางนี่เนาะเสร็จแล้วเราก็ขันแน่นเข้าไปนะครับใช้ไขควงขันแน่นเข้าไป อ่าโอเค ก็ดึงดูไม่หลุดก็โอเคแล้วนะครับ อ่า โอเคเดี๋ยวผมจะลองเปิดน้ำดูนะครับ โอเคเปิดน้ำนะครับ อ่าตอนนี้เราเปิดน้ำแล้วนะครับน้ำแล้ว ก็สำรวจดูตรงนี้ไม่รั่วนะครับตรงนี้ไม่รั่ว ตรงนี้ก็ ไม่รั่วนะครับ ตรงนี้ก็ไม่รั่วอ่าก็แสดงว่าใช้งานได้ดีนะครับเดี๋ยวจะลองสาธิตเปิดดูนะครับ วิธีการใช้นะ อ่า ก็กดตรงนี้นะครับ ถ้าหมุน ไปซ้ายนะครับสุดเนี่ยมันก็จะปิดนะครับ ปิดเราต้องการใช้งานเราก็หมุนไปทางขวา นะ อ่า อ่ามันก็จะมีแบบ แบบฝอยนะครับ มีระดับให้เราเลือกเราต้องการแบบไหน แบบฝอยแบบน้ำ อ่า รัศมีกว้างๆนะครับหรือจะรัศมีแบบตรงๆเราก็หมุนสุดเลยนะ หมุนสุดเลยนะ หมุนไปเรื่อยๆนะครับ ซ้ายสุดคือปิดนะครับซ้ายสุดคือปิดขวาสุดคือ อ่าน้ำแรงนะครับน้ำตรงอย่างนี้ อยู่กลางๆก็เป็นแบบฝอยอ่า เนี่ย ฝอย อ่าโอเคครับก็ใช้งานได้ดีนะครับท่านผู้ชมนะครับ โอเคก็ประมาณนี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ